โอ้โหครับวันนี้พามาดูอากาเว่สวยๆฮะใบเล็กๆเรียวๆนะ ไม้แปลกถือว่าหายากกันนะ
ช่องจินตนัยสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาดูไม้แปลกๆฮะนะ ไม้แปลกๆสวยๆนะชื่อว่าอากาเว่นะ อากาเว่ก็เป็นไม้ตระกูล ป่านสอนนารายณ์นะ แต่ที่เราเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบ แบนๆนะใบแบนๆยาวๆนะ แต่อันนี้เรามาเจอใบกลมๆเล็กๆเรียวๆนะถือว่าแปลกนะ ตรงปลายของเขาก็จะมีหนามนะเนี่ย เป็นลักษณะของป่านสอนนารายณ์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะแปลก นะแปลกตานะ อันนี้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะนะร้านนี้ก็มีไม้ที่สวยเยอะแยะเลย เนี่ย แต่ที่เด็ดๆคือแปลกตัวนี้นะ คืออากาเว่ ใบกลมๆนี่แหละนะน้าเล็กถ่ายมาให้ชมกันนะ ราคาอยู่ที่ กระถางละ250 บาท เนี่ย สวยๆอยู่ มีอยู่2กระถางฮะเนี่ยวันนี้ เนี่ย สวยงามมากๆเลย
อาทิตย์หน้าก็มี
ใครสนใจมา วันตลาดนัดวันอังคารมาเดินได้เลยฮะเจอแน่ๆฮะร้านนี้ นะสวยงามครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นายเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ